สวัสดีจ้าทุกผู้ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ๊ะเนาะ ยายโดนัทสิแกงเห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้องแกงใส่ผักติ๋ว มื้อนี้สิมีหมู่มาเยี่ยมเนาะจ้ะ หมู่คนไทยนี่จ้ะ สิมาหายายโดนัทก็เลยสิเฮ็ดกับข้าวรอเนาะจ้ะ แกงเห็ดผึ้งหวานใส่ผักติ๋วจ้ะพี่น้องจ้า นี่แต่แซ่บบ่พี่น้อง กำลังสิเดือดจ้ะ มีหมู่มาหาประมาณ 4-5 คนนี่ละจ้ะ จะพากันเฮ็ดขนมจีนแน่เฮ็ดโน่นนี่นั่นแน่เนาะจ้ะพี่น้อง มารอเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า ส่งถ่ายสงกรานต์เนาะจ้ะ แกงเห็ดเฮาก็แล้วแล้วเนาะจ้ะสุกแล้วเฮาก็ต้มหน่อไม้ซุปต่อเลยจ้ะ ซุปหน่อไม้น้ำมื้อนี้จ้ะ แกงเห็ดก็สุกแล้วจ้ะปิดไฟละ หอม หอมผักอีตู หอมเห็ดผึ้งเนาะจ้ะผึ้งหวาน เตรียมของไว้พี่น้องเดี๋ยวบ่าย 2 โมงมาหอด ได้ กินเลย โมงมายามมื้อนี้ หลายปี
แต่บ้านเฮาก็เอิ้นนั่นอิหยังก็กุหลาบหินเนาะ
นึกออกแล้ว นึกออกแล้วแอนนา วันพฤหัสนั่งมอเตอร์โชว์คานไป6-7 ชั่วโมงวันนี้ขึ้นเขาอีกคนแก่น็อกเซได้อีบุ๊กไปแล้ว1
มื้อนี้หมู่มาหา หมู่มาเยี่ยม
เม็ด ใน
มาจาก
ในกลุ่ม
เซอร์ลันนาพุ่นเด้อ มาจากคิดอนสั้นพุ่นเด้อ
รถตด
โอ้แกงเห็ดเผิงจริงเนาะ
อืมส้มตำอร่อย
แกงเห็ดเผิงมาดู โอ้ยดอกใหญ่ๆ
แกงเห็ดผึ้งหวาน
เห็ดเผิงหวานเห็ดเผิงหวานแม่น
เฮ็ดเผืองล้วนๆนะ ไม่มีอะไรปนเลย
โอ้
จากปีที่แล้วเหรอ
วันนากินเป็นหรือเปล่าปีที่แล้ว
อืม
เป็น
เป็นที่เรา
หนูกินเป็นทุกอย่างแต่หนูทำไม่เป็น
เออ เหมือนกัน <laughs> เหมือนกันอันนี้ไปด้วยกันได้ไม่โกรธแล้วนี่มีเพื่อนร่วมวงแล้ว
แบบตรงๆเลย
แกงใส่ผักติ๋วนะ
อืม
มีเพื่อนร่วมวงแล้วนี่
อืมอืมแกรู้อยู่พี่ยัง พี่นุ้ยแกรู้อยู่ <laughs> หนูนี่ทำไม่เป็นอาหารไทย
ที่นี่มัน
น้อยมาก
มีผักติ้วเลยเหรอ
เจ๊แกลูกส่งมาให้ ผักเตี๋ยว
อืม
อืมแซ่บ
แซ่บอีหลี
อืม ได้จับ
เนื้อตั้งครึ่งกิโลผักเป็น3 กิโลมึงใส่ถ้าบ้านลูกเยอะ
มันมีข้อดีข้อเสียต่างกัน
อย่ามาถ่ายหนูจะถ่าย
เรียนอยู่นี่เราต้องคิดบวกของที่นี่เราก็ถ้าเราคิดจะไปเหมือนบ้านเราเป๊ะมันก็ไม่ได้
สมาคมหญิงไทย
รักมากเลยแหละพูดถึงบ้าน
จะว่าไป
รักใครก็จะไม่อยากกลับ
ตอนที่เราอยู่เมืองไทยเราก็บอกว่ายังไงเมืองไทยก็ดีใช่ไหม
มันก็ดี
แต่พอเราได้มาเห็นแบบต่างชาติต่างอะไรแล้วมันก็ดีต่างกันอ่ะ
มันดีคนละมุม
เอาเสียลง
ก็แตกต่าง บางทีถ้าเรา
ฝรั่งเขารักความสงบ บ้านเราพูดผิดหน่อยก็ ปึ้งปังปึ้งปังแค่นั้นแหละนะ ฝรั่งเขาไม่ชอบความรุนแรงมันก็ดีตรงนี้แหละ
ใช่แล้วบ้านเมืองเขาแบบ
เขาโกรธกัน
บ้านเราเยอะ
เขาโกรธกันเขาก็ไม่พูดกันแล้ว
เขาโกรธแต่เขาจะไม่แค้นมันนี่เนาะ
บ้านเรานี่ไม่ได้มองหน้ากันก็โอ้ไปจอด ขี่ยังไงไม่รู้นางบอกว่าที่ข่าวนะที่เขาเขียนหัวข้อข่าวเขาบอกว่า นางขี่มอเตอร์ไซค์ไปปาดหน้ารถกระบะแล้วไอ้รถกระบะก็ขี่กลับมาแล้วมาลงไปตีผู้หญิงเฉยได้หน่อย
แล้วเด็กอ่ะ
เด็กร้องไห้เห็นเขาตีแม่เราก็ต้องออกไปต่อพาสปอร์ตนอร์เวย์กลับเข้ามาได้อีกมาไทยได้อีกต้องเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเข้าใจไหมที่พูด
เอาไปเอาไป
เอาไหม
เฮ็ดคลิปก่อนมื้อนี้หันลงคลิปอยู่
สวยสวยสวย
ระยะเวลาพี่แซมออกนอร์เวย์ไปแล้วใช่ไหมแล้วพอพี่
ไม่ถ้าเลย6 เดือนใช่พอเลย6 เดือนของพาสปอร์ตโน้ตเราก็ต้องไปต่อ
แฟนยายโดนัทกำลัง ร่มควนปลานะจ๊ะ อยู่ใน เห็นบ่จ๊ะ เห็นควันออกมาบ่ จ้ะ ใส่เวลาโดนจะร่มควนปลา มันสิใส่ไม้ตัวนี้นะจ๊ะ เอาไปหอยไว้ข้างใน ใส่ไฟฟ้าจ้ะใส่ไฟฟ้าลม ต่อไฟฟ้าสายไฟ ต่อไฟฟ้าเข้าไปข้างใน แต่ 4-5 ปีขึ้นหลัง ใส่ฟืนนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นมาใส่ไฟฟ้า ลมควันป่า นี่ลมควันปลาทกแต่ปลาตัวใหญ่ ลายๆ ถือกลิ่นควันหอมห่วยๆ กลิ่นไหม้ตัวนี้จ้ะ มันเฮ็ดให้หอม เนี่ย มันมาเจาะเป็นรู เอาเหล็กห้อยไว้ข้างในจ้ะ ไปห้อยไว้ข้างในแล้วก็ปลาห้อยห้อยห้อยไว้ ใช้เวลาหลายชั่วโมงจ้ะ สั่วสิแล้ว ไอซ์เวน อากาศดีดีจ้ะ มื้อนี้ก็ได้ หมู่มาเยี่ยมมายามมื้อนี้ก็จักคน หกเจ็ดคน กินข้าวกินน้ำนำกัน พากันกลับแล้ว โอเคจ้า ไผมักคลิปยายโดนัทก็อย่าลืมนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากยายโดนัทเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ติดตามยายต่อไปเด้อจ้ะเด้อ ได้ก็อย่าลืมซอยผลักซอยดันยายโดนัทเด้อจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า